เราสามารถดูในส่วนของ รูปนะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดนะครับนักเรียนนักศึกษาสร้างแล้วปรากฏว่าเลื่อน scroll bar นะครับ แล้วมันไม่ปรากฏรูปภาพนะครับให้ติ๊กตรง Preview นะครับสังเกตถ้าเกิดครูติ๊กออกปุ๊บนะครับ เราเลื่อน scroll bar มันก็ ไม่ Preview ให้เราดูนะครับให้นักเรียนติ๊กตรง Preview นะครับ สมมุติว่านะครับครูต้องการนะครับเรียบร้อยแล้วก็ตอบโอเคนะครับ อ่าก็จะได้ในส่วนของ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ปุ๊บนะครับคราวนี้เราสามารถสร้างมากกว่า ห้ากลีบได้นะครับเมื่อกี้ครูสร้าง Object อีกหนึ่งตัวนะครับที่มี ทั้งหมดแปด แปดเหลี่ยมนะครับ ก็ใช้วิธีการเดิมนะครับเลือก Object นะครับแล้วก็ไปตรง Effect นะครับวิธีการเดิมเลย นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ นะครับดอกไม้อีกหนึ่งดอกนะครับเมื่อได้ดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถ Copy นะครับดอกไม้ตรงนี้นะครับไปวางได้นะครับ เลือก Object นะครับไปที่เมนู Edit เลือก Copy เช่นเดียวกันนะครับเปิดโปรแกรมในส่วนของ Photoshop ขึ้นมานะครับสังเกตว่านะครับ รูปดอกไม้นะครับจะวางอยู่นะครับด้านล่างของ รูปนะครับก็ไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือก Paste นะครับ แล้วก็ตอบโอเค อ่าสังเกตถ้าเกิดมันยังมีขนาดใหญ่อยู่นะครับเราก็สามารถย่อ นะครับ อ่า วางตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น อีก Object หนึ่งนะครับใช้วิธีการเดิมนะครับ Copy เหมือนเดิม ก็จะได้ในส่วนของเราก็ย่อนะครับแล้วก็วาง ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สังเกตว่านะครับจะใช้ทั้งหมดดอกไม้ห้าดอกนะครับเราสามารถ Copy นะครับสองดอกที่เราได้มานะครับได้วิธีการ Copy นะครับ เลือกนะครับ layer ที่เราต้องการ Copy นะครับก็คือ layer แล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากมาใส่ตรงไอคอนนะครับ New Layer อ่ะก็จะได้ดอกไม้อีกหนึ่งดอกนะครับ ทำแบบนี้นะครับ กับส่วนที่เหลือนะครับ เราก็สามารถ Copy นะครับ ลากมานะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับเราสามารถเลือก Object นะครับเลือก Layer ที่เราต้องการ Copy นะครับแล้วก็กด Alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ สังเกตเวลาเรากดปุ๊บเมาส์นะครับจากเดิมเป็นลูกศรอยู่นะครับจะเปลี่ยนเป็นลูกศรซ้อนกันนะครับ อันนี้จะเป็นลูกศรปกตินะครับ ลูกศรปกติกด Alternate นะครับที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ ลูกศรจะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีดำนะครับซ้อนอยู่กับลูกศรสีขาวนะครับจากนั้นเราก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากนะครับก็จะได้ นะครับในส่วนของ ดอกไม้อีกหนึ่งดอกนะครับ สมมติเราวางได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของดอกไม้ถัดมานะครับก็ ยังมีในส่วนของลายเส้นที่เป็นรูป ก้นหอยนะครับเราก็สามารถสร้างได้จากนะครับ Illust เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการสร้างนะครับจาก Illust นะครับมันจะมีนะครับเครื่องมือในส่วนของ Line Tool นะครับก็คือเครื่องมือ Line Segment หรือ Line Tool นะครับ Line Tool มีเครื่องมือย่อยอยู่ทั้งหมดนะครับห้าเครื่องมือด้วยกันนะครับเครื่องมือแรกนะครับ ห้าเครื่องมือนะครับ ห้าเครื่องมือ เครื่องมือแรกก็จะเป็นในส่วนของ Line Segment Tool นะครับ ใช้สร้างเส้นตรงนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Arc Tool นะครับใช้สร้างเส้นโค้งถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Spiral Tool นะครับใช้สร้างเส้นโค้งหมุนวนเหมือนลายก้นหอยนะครับที่ครูกำลังจะใช้ในส่วนของเวิร์กช็อปนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Rectangular Grid Tool นะครับ ใช้สำหรับสร้างตารางที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Polar Grid Tool นะครับ ใช้สำหรับสร้างเส้นตารางแบบวงกลมนะครับ อ่าคราวนี้นะครับที่เราจะใช้กันนะครับวันนี้สองเครื่องมือก็คือ Spiral Tool กับ Polar Grid Tool นะครับเราใช้ในส่วนของ รูปก้นหอยก่อนนะครับวิธีการเราก็เลือกนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วเราสามารถนะครับ ลากนะครับ อ่าลาก พอลากปุ๊บก็จะได้ในส่วนของรูปที่เป็นก้นหอยนะครับ อ่าแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับโดยเติมจากเครื่องมือ Fill Box นะครับ ในที่นี้นะครับครูจะเติมเป็นสีม่วงนะครับ อ่าก็จะได้นะครับในส่วนของ สปริงนะครับก้นหอยนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับเราสามารถกำหนดในส่วนของค่าของ รูปก้นหอยได้นะครับเลือกเครื่องมือนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายนะครับหนึ่งครั้งก็จะได้ในส่วนของ การกำหนด option นะครับของเครื่องมือ Spiral นะครับ option ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ Radius นะครับ ใช้สำหรับนะครับ กำหนดรัศมีนะครับจากจุดกึ่งกลางถึงตำแหน่งปลายสุดของวงก้นหอยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ดี เค นะครับคือระยะห่างระหว่าง ขดของวงก้นหอยนะครับที่จะแคบเข้าโดยเป็นสัดส่วนสัมพันธ์กับขดก่อนหน้านะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ segment นะครับ segment คือจำนวนเส้นของวงก้นหอยนะครับมีผลต่อรูปร่างของวงก้นหอยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในลักษณะของสไตล์นะครับเลือกได้สองแบบนะครับ ในที่นี้นะครับครูกำหนดนะครับ radius นะครับเท่ากับห้า แล้วก็ ดี เค นะครับเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ segment เท่ากับ สิบแปด นะครับแล้วก็ตอบโอเค อ่าก็จะได้ในส่วนของ สปริงก้นหอยนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถก๊อปสปริงก้นหอยตัวนี้นะครับไปใช้ใน Photoshop ได้นะครับวิธีการเดิมนะครับ ก็นำไปวางได้เลย วางนะครับเราสามารถย่อนะครับขนาดได้ อ่าย่อนะครับ เราก็สามารถนำมาวางนะครับในส่วนของรูปได้นะครับถัดมานะครับการวางของรูปก้นหอยนะครับจะวางอยู่ทั้งหมดนะครับสี่ด้านนะครับเราก็สามารถ Copy นะครับการ Copy ก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ ก็สามารถ Copy ได้เลยนะครับ อ่า เราก็จัดวางนะครับเราจะย่อขนาดให้เล็กลงนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทำเช่นนี้นะครับให้ครบทั้ง สี่ส่วนนะครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ อ่าจะทำจะทำให้รูปนะครับดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับสังเกตว่าตอนนี้รูปภาพนะครับกับตัวดอกไม้แล้วก็ตัวสปริงก้นหอยนะครับ จะมีความกลืนกันนะครับ เราสามารถทำให้รูปเด่นนะครับ โดยใส่ stroke นะครับให้กับรูปภาพวิธีการเดิมนะครับจากเวิร์กช็อปที่แล้วนะครับ เลือกตรง layer นะครับที่เราต้องการใส่นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ layer style นะครับ แล้วก็เลือก stroke นะครับ อ่าคราวนี้ stroke เป็นสีขาวนะครับ stroke เป็นสีขาวเราสามารถใส่ drop shadow นะครับได้ กำหนดค่า กำหนดค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ ตัวรูปนะครับที่มี stroke แล้วก็มีเงานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำกับทุกรูปนะครับ โดยการเลือกนะครับ รูปที่เราใส่ layer style เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ Copy Layer Style นะครับ ใส่ให้ครบทุกรูปนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ วิธีการเดิมนะครับ Copy แล้วก็ วางตรง layer ที่เราต้องการจะใช้นะครับ ก็จะวางนะครับในส่วน นี้นะครับ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนนี้นะครับ สังเกตว่านะครับในส่วนของ รูปนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะใส่ในส่วนของตัวที่เป็นวงกลมเล็กๆนะครับ ครับ ทางฝั่งนี้นะครับที่มีรูปนะครับ ทางด้านล่างนะครับ ขวามือสุดนะครับ จะมีวงกลมเล็กๆนะครับ ซ่อนอยู่นะครับ วางอยู่หลังรูปนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Illust เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเดิมนะครับ เรายังใช้เครื่องมือในส่วนของ Line Tool นะครับ ตรงเครื่องมือนะครับในส่วนของ Polar Grid Tool นะครับ เลือกนะครับ แล้วก็ลากเมาส์นะครับ ลากเมาส์ปุ๊บนะครับก็จะได้ในส่วนของ อันนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถลบเส้นรัศมีตรงกลางนะครับโดยการดับเบิลคลิกที่ Object นะครับแล้วก็เลือกนะครับ วัตถุที่เราต้องการลบนะครับ เราก็จะลบออกนะครับแล้วก็คลิกในส่วนของ กลับคืนมาตรง Exit Isolate Group นะครับแล้วก็คลิกก็จะได้หน้าต่าง รูปเดิมนะครับรูปนี้ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเติมสีได้นะครับ เติมสีในที่นี้นะครับครูจะเติมเป็นสีม่วงอ่อนนะครับเลือกตรงเครื่องมือ Fill Box นะครับ อ่าก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ ถัดมานะครับด้านบนยังมีวงกลมวงเล็กๆนะครับเราก็สามารถสร้างได้นะครับ สร้างก็ใช้เครื่องมือในส่วนของ Shape Tool เหมือนเดิมนะครับที่เป็นในลักษณะของวงกลมนะครับ อ่าก็สร้างนะครับ อ่าสร้างนะครับอันนี้ครูก็สร้างใช้วิธีการเดิมนะครับ สมมติว่าครูสร้างได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการกรุ๊ปนะครับวัตถุให้เป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ จากนั้นก็เลือกเมนู Object นะครับแล้วก็เลือกคำสั่งกรุ๊ป จากนั้นนะครับก็ไปที่เมนู Edit นะครับแล้วก็ Copy นะครับไปใช้งานในโปรแกรม Photoshop เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ เมนู Edit แล้วก็เลือก Place นะครับเอาวางได้เลยนะครับ ย่อนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในหลังรูปนะครับ เราก็ลาก layer นั้นนะครับแล้วก็ลากมาไว้ด้านล่างของ layer รูปนะครับ อ่าก็จะได้นะครับในส่วนของ ตัวแผ่นพับที่เราออกแบบนะครับ เมื่อจัดรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเซฟนำไปใช้งานนะครับ วิธีการเซฟก็ไปที่เมนูในส่วนของไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Save As นะครับ ในที่นี้ครูก็จะสร้างเป็น